ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักนะคะลูก วันนี้เราก็จะมาเรียนนะคะในเรื่องของคำพังเพยสุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจ นะคะในหัวข้อที่เราจะศึกษานะคะก็มีนะคะอ่านบทนำเพื่อศึกษาเนื้อหานะคะมีสำนวนมีสุภาษิตมีคำพังเพย มีการสรุปความรู้แล้วก็มีการทำข้อสอบปรนัยนะคะตามตัวชี้วัด นักเรียนอ่านบทร้อยกรองเรื่องสุภาษิตคำพังเพยแล้วสังเกตตัวอักษรสีต่างๆว่าเป็นสำนวนสุภาษิต หรือคำพังเพยนะคะสุภาษิตคำพังเพย โบราณว่าเรียนผูกต้องเรียนแก้ น้ำน้อยแพ้ไฟแน่อย่าสงสัย น้ำตาลใกล้มดใครอดจะอดได้ น้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นแหละดี รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกไม่สุขสี อย่าโลภมากลาภหายในทันที สำนวนนี้มีสุภาษิตคำพังเพย ประพันธ์โดยนฤพรรุจิเลศนะคะลูก เราไปดูกันต่อเลยนะคะ จากข้อความสังเกตพบว่าเรียนผูกต้องเรียนแก้รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา โลภมากลาภหายเป็นสุภาษิตนะคะ ส่วนน้ำน้อยแพ้ไฟน้ำตาลใกล้มดใครจะอดได้เป็นคำพังเพย น้ำหนึ่งใจเดียวกันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเป็นสำนวน ความหมายของสำนวนนะคะเรามาดูความหมายของสำนวนกันสำนวนเป็นถ้อยคำที่กระชับคมคายและงดงาม เป็นการรวมเนื้อความที่ยาวให้สั้นลง มีความหมายในเชิงเปรียบเทียบไม่ตรงกับถ้อยคำ เป็นถ้อยคำที่กล่าวสืบต่อกันมาอย่างช้านาน ต่อมานะคะตัวอย่างของสำนวน กล้วยกล้วยก็หมายถึงง่ายมากเช่นเรื่องกล้วยกล้วยคือทำอะไรง่ายๆเสร็จง่ายๆนะคะ ขมิ้นกับปูนไม่ถูกกันเข้ากันไม่ได้ทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ คางเหลืองก็หมายถึงป่วยหรือบาดเจ็บมากจนแทบเสียชีวิต กบเลือกนายก็หมายถึงคนช่างเลือกเลือกจนตัวเองเดือดร้อน คลื่นกระทบฝั่งหมายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างครึกโครม ทำท่าจะเป็นเรื่องใหญ่แต่กลับเงียบหายไป ดาวล้อมเดือนก็หมายถึงเด่นอยู่ท่ามกลางบริวารหรือคนแวดล้อม เราไปดูกันต่อเลยนะคะ เมื่อกี้เราเรียนสำนวนแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็มาต่อกันด้วยคำพังเพย คำพังเพยก็คือถ้อยคำที่ใช้เปรียบเทียบ เพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่อง แฝงด้วยข้อคิดเตือนใจ ในการดำเนินชีวิตและการอยู่ร่วมกันในสังคมส่วนใหญ่ มีคำคล้องจองกันเพื่อให้จดจำได้ง่ายและไพเราะ ตัวอย่างคำพังเพยนะคะ คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ หมายความว่าคนรักมีน้อย คนเกลียดมีมาก ต่อมานะคะ ตัวอย่างคำพังเพยเหมือนเดิมนะคะ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิด หมายความว่าเอาความผิดหรือความชั่วร้ายแรงที่รู้กันทั่วจะปิดอย่างไรก็ไม่มิด ตัวอย่างคำพังเพยต่อมา น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ก็หมายความว่าคนเราจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ตัวอย่างคำพังเพยนะคะ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ก็หมายถึงต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกัน ขายผ้าเอาหน้ารอด ยอมสละแม้ของจำเป็นที่มีอยู่เพื่อรักษาชื่อเสียงไว้ชั้นหนึ่งก่อน ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด มีความรู้มากแต่เมื่อมีปัญหาก็ไม่มีปัญญาแก้ไขให้รอดพ้นได้ มือถือสากปากถือศีล ก็หมายถึงมักแสดงตัวเองว่าเป็นคนมีศีลมีธรรม แต่กลับประพฤติชั่ว หนีเสือปะจระเข้ หมายถึงหนีภัยอันตรายอย่างหนึ่งแล้วต้องพบภัยอันตรายอีกอย่างหนึ่ง เราเรียนสำนวนไปแล้ว เรียนคำพังเพยไปแล้ว ต่อมาเราก็มาเรียนรู้เรื่องของความหมายของคำสุภาษิต สุภาษิตก็คือถ้อยคำที่เป็นคติเพื่อสอนให้ทำหรือเว้นไม่ให้ทำ สอนใจให้ประพฤติสิ่งที่ดีงามและถูกต้อง ตัวอย่างสุภาษิตนะคะ คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ หมายความว่าจะคบหาสมาคมกันควรพิจารณาให้ลึกซึ้งก่อน สุภาษิตต่อมา รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม หมายความว่าเรียนรู้ไว้ไม่หนักแรงหรือเสียหายอะไร ตัวอย่างสุภาษิตนะคะ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม หมายถึงประพฤติตนให้เหมาะสมกับกาลเทศะ ช้าเป็นการนานเป็นคุณ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำจึงจะสำเร็จด้วยดี ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน การช่วยเหลือตนเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด น้ำขุ่นอยู่ใน น้ำใสอยู่นอก เก็บความไม่พอใจไว้แสดงแต่ทีท่าเป็นมิตร น้ำขุ่นอยู่ใน น้ำใสอยู่นอก ก็หมายถึงเก็บความไม่พอใจไว้แสดงท่าทีที่เป็นมิตร รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา ก็หมายถึงใฝ่ดีจะมีความสุขความเจริญ ถ้าใฝ่ชั่วก็จะได้รับความลำบาก สรุปความรู้นะคะ คำพังเพยและสุภาษิต เป็นถ้อยคำสำนวนที่มุ่งสอนใจเพื่อให้ประพฤติตนดีงามเหมาะสม มีลักษณะเป็นข้อความสั้นๆ คล้องจองกันจดจำง่าย